สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยจะขอมาอัปเดตนางเอกหลังข่าวช่อง 7 HD ล่าสุดปี 2566 มาให้ฟังกันนะคะว่าปัจจุบันมีใครกันบ้างและผลงานล่าสุดมีอะไรเดี๋ยวเรามารับชมกันค่ะ เริ่มจากนางเอกสาวคนแรกก่อนเลยแล้วกันค่ะที่เรียกได้ว่าเป็นตัวแม่เลยนะคะนั่นก็คือคุณอั้มพัชราภาค่ะ เรียกได้ว่าเป็นซุปตาตัวแม่แห่งวงการอีกคนนะคะที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการมามากกว่า 25 ปีค่ะแล้วก็มีผลงานให้กับทางช่อง 7 ตั้งแต่ต้นจนปัจจุบันค่ะก็ยังได้เป็นนางเอกนำอยู่นะคะและผลงานที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำและคาดว่าเราน่าจะได้ชมกันในครึ่งปีนี้นั่นก็คือละครเรื่องลมพัดผ่านดาวค่ะซึ่งก็ได้ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มหล่อถึง2คนอย่างติ๊กเจษฎาภรณ์ค่ะซึ่งอั้มก็เคยคู่กันมาแล้วในปี 2547 เรื่องนางสาวจริงใจกับนายแสนดีค่ะและพระเอกอีกคนนะคะที่หล่อไม่แพ้กันค่ะก็คือหนุ่มเข้มหัสวีค่ะก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ นางเอกสาวคนต่อไปค่ะก็คือขวัญอุษามณีค่ะสำหรับสาวขวัญนะคะก็ถือได้ว่าเป็นนางเอกเบอร์ต้นๆของช่องเช่นเดียวกันค่ะที่ก่อนหน้านี้มีผลงานกับทางช่องมามากกว่า 10 ปีและก็ถือว่าเป็นการ comeback มาอีกครั้งค่ะซึ่งก็กำลังมีผลงานให้เราได้ชมกันในเร็วๆนี้แต่ก็ต้องรอทางช่องประกาศโผออกมาก่อนแล้วกันค่ะยังไงก็รอติดตามชมประกาศอีกทีแล้วกันค่ะ นางเอกสาวคนต่อไปค่ะนาวทิสานาฎค่ะเรียกได้ว่าเป็นนางเอกสาวหน้าไทยหวานสวยอีกคนนะคะที่มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องค่ะและก็มีพัฒนาการทางด้านการแสดงที่ดีเยี่ยมอีกคนค่ะสำหรับสาวนาวนั้นนะคะก็มีละครที่เราใกล้จะได้ชมกันเร็วๆนี้นั่นก็คือละครเรื่องสร้อยนาคีค่ะเริ่มตอนแรกคืนวันพฤหัสบดีที่ 23 กุมภาพันธ์นี้แฟนละครช่อง 7 ก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ นางเอกสาวคนต่อไปนะคะที่มีฝีมือทางด้านการแสดงไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันค่ะนั่นก็คือฐิสาวริฎฐิสาค่ะณขณะนี้นะคะมีละครที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำหนึ่งเรื่องก็คือละครเรื่องในรอยทรายคู่กับไม้ภัทรเดชค่ะ นางเอกคนต่อไปค่ะเปรี้ยวทัศนียาค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอีกคนนะคะที่เรียกได้ว่าอยู่อันดับต้นๆของช่องเช่นเดียวกันค่ะที่รับได้ทุกบทบาทนะคะไม่ว่าจะเป็นบทนางเอกสาวเจ้าน้ำตาตัวเอกของเรื่องที่ออกแนวร้ายลึกหรือแม้แต่ละครบูแอคชั่นค่ะเรียกได้ว่าเป็นอีกคนนะคะที่ไม่ว่าจะเล่นบทไหนแนวไหนก็เปลี่ยนไปตาม character ของตัวละครได้ดีเลยทีเดียวค่ะและผลงานเรื่องล่าสุดนะคะที่กำลังถ่ายทำอยู่นั่นก็คือละครเรื่องแม่โขงคู่กับมิกทองระยะค่ะ นางเอกคนต่อไปค่ะ มุกดานรินทร์รักษ์ค่ะ ก็ถือว่าเป็นนางเอกเคมีสาธารณะอีกคนนะคะ ที่เอาอยู่ทุกบทบาทเช่นเดียวกันค่ะสำหรับละครของสาวมุกดานะคะ มีอยู่ด้วยกัน2เรื่องสำหรับเรื่องแรกนะคะ ซึ่งปิดกล้องไปแล้วนะคะ ก็คือละครเรื่องเพตรานฤมิตคู่กับไมค์ภัทรเดชค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำก็คือละครเรื่องไฟน้ำค้างคู่กับยูโรยศวรรษค่ะ สาวสวยคนต่อไปค่ะแคทซอนญ่าค่ะณตอนนี้ยังไม่มีละครเรื่องใหม่นะคะยังไงก็รอประกาศอีกทีแล้วกันค่ะ สาวคนต่อไปค่ะฮาน่าลีวิสค่ะ ก็เป็นนางเอกสาวสวยอีกคนนะคะ ที่ส่วนใหญ่เรามักจะเห็นสาวฮาน่าในบทบู๊ซะมากกว่าค่ะ เรียกฉายาว่าราชินีนักบู๊ค่ะ ปัจจุบันนะคะฮาน่ามีละครอยู่ด้วยกัน2เรื่อง เรื่องแรกค่ะ ก็คือเรื่องกล้าผาเหล็กคู่กับบูมกิตก้องค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือละครเรื่องทุกอนุฤทัยคู่กับจินจินนะค่ะ สาวคนต่อไปค่ะพิงค์พลอยแภาวดีค่ะ ก็เป็นนางเอกสาวสวยมากความสามารถอีกคนนะคะ ซึ่งปัจจุบันค่ะพิงค์พลอยก็มีละครที่กำลังถ่ายทำอยู่ด้วยกัน2เรื่องค่ะสำหรับเรื่องแรกนะคะ ก็คือละครเรื่องแผนลวงบ่วงมารยาค่ะ คู่กับธันวาสุริยจักรและอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือละครเรื่องเมืองแก้ว คู่กับเข้มหัสวีค่ะ นางเอกสาวสวยคนต่อไปค่ะ ปูเป้เกศรินค่ะ ก็เป็นนางเอกอีกคนนะคะ ที่มากความสามารถเช่นเดียวกันค่ะ กับละครที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำและรอการออกอากาศอยู่รวมกันทั้งหมด2เรื่องค่ะสำหรับเรื่องแรกนะคะ ก็คือละครเรื่องเพลิงไพรค่ะ ประกบคู่กับเอสกันตพงศ์ซึ่งก็จะเริ่มออกอากาศตอนแรกคืนวันอังคารที่ 7 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำก็คือละครเรื่องปล้นครั้งสุดท้าย ประกบคู่กับออฟชนะพลค่ะ นางเอกสาวคนต่อไปค่ะ พระพายรมิดาค่ะ ซึ่งก็มีละครที่ปิดกล้องและอยู่ระหว่างการออกอากาศทุกคืนวันเสาร์และอาทิตย์ ก็คือละครเรื่องฮักหลาย My Lady ประกบคู่กับยูโรยศวรรษค่ะ นางเอกสาวสวยคุณแม่ลูกหนึ่งนะคะ เนยปภาดาค่ะ สำหรับสาวเนยปภาดานะคะ เคยเห็นให้สัมภาษณ์ว่าเตรียมรับละครได้แล้วนะคะ คาดว่าปีนี้แฟนละครสาวเนยอาจจะได้เห็นการเปิดโผละครเรื่องใหม่ก็ได้ค่ะ ยังไงก็รอประกาศอีกทีแล้วกันค่ะ สาวสวยคนต่อไปค่ะสกายมาเรียค่ะ ก็เป็นนางเอกอีกคนนะคะ ที่มีความสามารถไม่แพ้กันเลยค่ะสำหรับสาวสกายนะคะ ตอนนี้มีละครที่กำลังถ่ายทำอยู่ทั้งหมด2เรื่องด้วยกันค่ะเริ่มจากเรื่องแรกนะคะ ก็คือละครเรื่องในรอยทรายคู่กับไมค์ภัทรเดชและอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือละครเรื่องคุณแม่แก้ขัดคู่กับเอสกันตพงศ์ค่ะ สาวคนต่อไปค่ะกานต์ ณัฐชาค่ะ สาวสวยดีกรีไทยซุปเปอร์โมเดลปี 2020 ก่อนที่จะได้ขึ้นมาเป็นนางเอกละครหลังข่าวแบบเต็มตัว ซึ่งตอนนี้มีละครที่ยังอยู่ระหว่างการถ่ายทำถึง 3 เรื่องด้วยกันค่ะ เริ่มจากเรื่องแรกนะคะ เป็นนางเอกละครก่อนข่าวเรื่องมนตราตะเกียงแก้ว คู่กับภูมิเกียรติภูมิค่ะ เรื่องที่2นะคะก็เป็นนางเอกละครหลังข่าวแบบเต็มตัวเรื่องฤทัยบดีคู่กับโดนัทภัทรพลค่ะ และเรื่องที่3นะคะที่เปิดโผล่ล่าสุดคู่กับธันวาสุริยจักรนั่นก็คือละครเรื่องลางปริศนาค่ะ สาวคนต่อไปค่ะการ์ตูน ณัฐชาค่ะ ปัจจุบันนะคะก็มีละคร2เรื่อง ซึ่งกำลังออกอากาศทุกคืนวันพุธพฤหัสนะคะ ก็คือละครเรื่องขวางทางปืนคู่กับหลุยส์เฮดค่ะ และก็ตามมาด้วยละครเรื่องสร้อยนาคี ซึ่งจะออกอากาศตอนแรกคือวันพฤหัสที่ 23 กุมภาพันธ์นี้ แฟนละครช่อง 7 ก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ สาวคนต่อไปค่ะเกรซ พัชร์สิตาค่ะจากนางเอกก่อนข่าวปัจจุบันก็เป็นนางเอกละครหลังข่าวที่ฝีมือไม่ธรรมดาอีกคนเช่นเดียวกันค่ะสำหรับสาวเกรซนะคะ ตอนนี้มีละครอยู่ด้วยกัน2เรื่อง เริ่มจากเรื่องแรกค่ะ เป็นนางเอกละครก่อนข่าวเรื่องรักแท้แซ่บหลาย ที่อยู่ระหว่างการออกอากาศทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์คู่กับโอ๊ตรทีค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นละครหลังข่าวเรื่องรอยรักรอยบาปในบทของจวนค่ะ สาวคนต่อไปค่ะเหม่เหม ธัญวีร์ค่ะหลังจากที่จบละครเรื่องอุ้มรักปาฏิหาริย์ก็ยังไม่ได้รับละครนะคะ เพราะว่าให้เวลากับเรื่องเรียนค่ะ ยังไงก็รอประกาศอีกทีแล้วกันค่ะ สาวคนต่อไปค่ะปิ่นชรินพรค่ะ หลังจากที่ขึ้นแท่นเป็นนางเอกละครหลังข่าวเรื่องแรกเรื่องป้อมปางบันคู่กับแบงค์อาทิตย์ไปแล้ว ก็มีผลงานละครต่อมาอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ก็คือละครเรื่องรอยรักรอยบาปนะคะ ที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำนะคะ ซึ่งรับบทเป็นนางเอกรุ่นลูกนั่นเองค่ะ คนต่อไปค่ะแอนน่ากรึกค่ะที่เรียกได้ว่าขึ้นแทนเป็นนางเอกละครหลังข่าวเต็มตัวเรื่องแรกเลยนะคะ ที่ได้ประกบแบงค์อาทิตย์ในละครเรื่องรักในรอยลวงค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นการรวมนางเอกหลังข่าวช่อง 7 HD อัปเดตต้นปี 2566 ที่แม่อ้อยเรียบเรียงมาให้ชมกันค่ะ หากว่าแม่อ้อยขาดตกบกพร่องใครไป ผิดพลาดอย่างไรแม่อ้อยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะคะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ